สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ ที่ปรึกษาการขายจากบริษัท RDD รถดีเด็ด รถดีเด็ดนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมมี Camry 2.0G 2.0G ตัวนี้นะครับ ก็สภาพภายนอกโดยรวมสวยมากน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใด ๆ มาเลยนะครับอ่ะไฟหน้าครับก็จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็ daytime มาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพา pan ดูรอบๆตัวรถอีกทีหนึ่งก่อน นะครับ ในส่วนของยางเนี่ยได้เป็นยางปี 22 แล้วนะครับของ Bridgestone แล้วก็ด้านท้ายนี่เขาจะเขียนไว้เลยว่า D4S นี่ครับ 2.0 นะครับ Camry อ่ะเดี๋ยวผมพา pan ดูรอบๆก่อน ตัวรถคันนี้ครับเป็นรถปี 2017 นะครับ แล้วก็เลขไมล์ ไม่เยอะเลย เลขไมล์อยู่แค่ประมาณ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้น ไมล์แท้นะครับ รับประกันลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นหน้า minor change นะครับ ก็จะเป็นรองแค่ตัว all new ตัวใหม่แค่นั้นเองนะครับ รถปี 17 ภายในเป็นยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในดีกว่า ในส่วนของภายในนะครับเขาได้เป็นสีเบาะเนี่ยก็จะได้เป็นสีเบจมานะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction เลขไมล์นี่นะครับ ที่เราบอกไว้ 69,879 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นตัวแบบ CD นะครับ ก็จะเป็นปุ่มกดใส่สามารถใส่แผ่น CD ได้นะครับ เกียร์ได้เป็นแบบเกียร์ถุงแล้วนะครับ แบบนี้ก็หรูหราเลย แล้วก็สามารถนี่ครับ ไว้ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายได้ เบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็คอนโซลหน้าเนี่ยค่อนข้างสวยเลย ปุ่ม Push Start มีแล้วนะครับ แล้วก็ ดูออปชันด้านข้างนี้ก็จะมีเป็นที่ กันที่รถแซงซ้ายแซงขวาเขาก็บอกอยู่นะครับ ด้านท้ายนี่นะครับเบาะเป็นสีเบจเหมือนกัน มีที่เท้าแขนพร้อมช่องแก้วน้ำนะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยเขาให้มาถึง 2 ตัวเลยนะสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ ม่านมีได้ซ้ายขวาเลย แล้วก็ด้านท้ายเขาก็ให้ม่านมาด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นม่านเป็นแบบออโต้นะครับ ด้านท้ายส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะปรับเป็นแบบ manual เอานะครับผมอันนี้คือภาพรวมโดยรวมของตัวรถทั้งหมดเลยนะครับยางอะไหล่มีครบนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวลูกค้ามาชมมาดูก่อนได้นะครับ ตัวนี้ราคาสุดพิเศษครับ 639,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าซื้อสดทางผมไม่เก็บ VAT แล้วนะครับ ก็รับรถได้ในราคา 639,000 เลยนะครับ แล้วก็ส่วนลด เราค่อยมาคุยกันหน้างานอีกทีนึง แล้วก็ถ้าลูกค้าซื้อเป็นจัดไฟแนนซ์ก็จะสามารถจัดได้สูงสุดถึง 84 งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79 เท่านั้นนะครับ2.79 ผ่อนได้สูงสุด 84 งวด ลูกค้าไม่ว่าจะทำอาชีพไหนนะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ พนักงานประจำข้าราชการ อันนี้สามารถออกรถได้เลยนะครับ เบื้องต้นนี้ทำฟรีดาวน์ให้ก่อนนะครับเอาไปกันเลยฟรีดาวน์นะครับ สิทธิพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อกับ RDD รถดีเด็ดกับผมแซมนะครับ มอบสิทธิพิเศษให้นะครับ ก็จะเป็นรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหลังการขายนะครับอีก 1 ปี อันนี้มอบให้กับลูกค้าสิทธิพิเศษนี้มอบให้ลูกค้ากันไปเลยนะครับอ่ะลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ผมแซมนะครับ 083-440-2297 ขออนุญาตอีกรอบหนึ่ง 083-440-2297 นะครับ หรือว่าจะทักทายเข้ามาข้อความเดี๋ยวน้องๆแอดมินเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายให้ข้อมูลลูกค้าอยู่ ยังไงผมฝากไว้ด้วยกับ Toyota Camry คันนี้ รถเดิมๆ สวยๆ นะครับน็อตไม่ขยับ ตรงนี้เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้ หรือจะทักทายเข้ามาถามข้อมูลโทรหาผมส่วนตัวก็ได้นะครับอ่ะแล้วก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Camry 2.0G คันนี้วันนี้ฝากไว้ด้วย แล้วก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ